คุณผู้ชมไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้เปิดโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขหมอประจำบ้านต้านภัยโควิด -19 นะคะ ซึ่งก็จะมีการเฝ้าระวังคัดกรองเรื่องของโควิด -19 แล้วก็มีการให้ความรู้ค่ะเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบ New Normal ค่ะ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เปิดตัวโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขต้านภัยโควิด -19 และเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพอสมหมอประจำบ้านต้านโควิด -19 ในชุมชนจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พร้อมทั้งก็มีการตรวจเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโรงพยาบาลศรีสังวาลที่มาออกหน่วยให้บริการอีกด้วยค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับในปัจจุบันนี้มีสถานบริการสาธารณสุข ได้แก่โรงพยาบาลชุมชน 7 แห่ง โรงพยาบาลตำบล 72 แห่ง สุขศาลา 3 แห่ง ซึ่งอาสาสมัครหรือว่าอสมก็จะมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มศักยภาพ ให้การบริการด้านสาธารณสุขนั้นครอบคลุม โดยทำหน้าที่ส่งเสริมป้องกันรักษาฟื้นฟู และยังเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพอนามัยร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ซึ่งปัจจุบันนะคะทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองนะคะก็มีอสมทั้งสิ้นกว่า 4,400 คนค่ะได้รับการพัฒนาศักยภาพให้เป็นอสมประจำหมู่บ้านจำนวน 451 คนโดยทำหน้าที่ครอบคลุมดูแลทั้งหมด 450 หมู่บ้านนะคะซึ่งที่ผ่านมาค่ะการเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ก็ได้มีการดำเนินการเฝ้าระวังคัดกรองติดตามและให้ความรู้ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่แบบ New Normal ให้แก่ประชาชนรวมถึงกลุ่มเสี่ยงจำนวนกว่า 80,000 คนด้วยค่ะ